ไอโย MikiMumi นะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Douluo Dalu :สัประยุทธ์วิญญาจารย์ มีอีเวนต์ฝ่าลมโต้คลื่นนะคะ เป็นตู้สุ่มตัวละครเนาะ เอส เอส อาร์ นะคะ เสี่ยวไป มาดูกันนะคะว่ามิกกี้มีกี่โลเนาะ ก็อย่างที่เห็นเนาะ มันเป็นวันสุดท้ายแล้ว แปด ชั่วโมงจะออกตู้นะ ก็การันตีของนางจะอยู่ที่ สามร้อย โลนะคะ มิกกี้สุ่มไป สิบ โลแล้ว เพราะว่ามันสุ่มสะสม แล้วมันได้กิจกรรมเป็นรายวันเนาะ แล้วอันเนี้ยที่อยากได้ก็คือกระดูกเนาะ ส่วนขาข้างซ้ายนะคะ เป็นกระดูกเฉพาะนะ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะ มิกกี้สุ่มไป สิบ แล้วก็มีอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เอ๊ะ รู้สึกว่าจะซื้อได้จากร้านค้าเพชรนะ อ่ะ ซื้อได้อีก สิบ จัดไปเลย อุ้ย เพชรหมดแล้วนะทุกคน เหลือ แปดสิบ เพชรเองนะ ก็มาเป็นกำลังใจให้เนาะ ทั้งหมดก็รวมแล้วจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ โลพอดีนะ อย่างน้อยได้กระดูก แต่ตัวละครนั้นเราต้องมาลุ้นกันนะคะ เพราะว่ามิกิมีไม่ถึงการันตีเนาะ ก็มาลุ้นกันเลย ไปเลย จะได้กับเขาไหมนะ อาจารย์แม่ ขอ ขอเสียบไฟนะ อืม ชาร์จ มาเลยไหม เอ้ย เปรี้ยงเข้าให้ โอ้ ได้มา สองม่วงนะคะ อืม กดสคิปเลย โอเค อ่ะ ค่าโชคดี ยี่สิบ แล้ว ตัวละครที่ยังเหลือเนาะ ก็จะเหลือแค่ นี่ ถังเย่หัวนะ ที่ยังไม่ได้ ถังเย่หัวออกมาเลยก็ได้นะ จากครั้ง จากการสุ่มครั้งนี้เนาะ แต่ถ้าเสียไปมาเลยก็จะดีมากเลยนะ มาเร็วๆก็ดีนะ อย่าใจร้ายกันเลย มีไม่ถึงการันตีนะ อืม มาเลยไหม เปรี้ยงเข้าให้ อุ้ย โอ้โห ทะเลเกลือ <laughs> ฟ้าล้วนเลย อ่ะ กดต่อเลยละกัน อืม ชาร์จ ต้องมาแล้วไหม อุ้ย เปรี้ยงต่อ เฮ้ย สองทอง สวยงาม ได้ไหม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ <laughs> ไส้กรอก โอเค โอเคกับ อืม กุยเมยนะ สองซับ แน่ ยังดีนะ ได้สองซับได้ใช้นะ อุ้ย แต่มาสองทองแบบนี้มีลุ้นนะ อ่ะ ค่าโชคดีรีเซ็ตแล้วเนาะ เรามาเริ่มกันใหม่เลยละกัน กดไปเลย เอากระดูกไว้ก่อนก็ได้เนาะ ตัวละครเดี๋ยวค่อยไปลุ้นตู้หลังๆก็ได้ รอให้เข้าตู้ถาวรเนาะ ค่อยมาลุ้นกัน แต่ยังไงขอ ขอมาก่อน ได้ ได้สองม่วง ไม่ได้ทอง โอเค เอ้ย แต่ได้ก่อนก็จะดีอ่ะ จะได้ลองเล่นนางดูนะ มา ต้องมาแล้ว ณ จุดนี้ กดเลย ต้องมาแล้ว ขอนะ เสี่ยวไป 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 มาเถอะนะ เฮ้ย มาไหม อื้อหือ กดข้ามเลยจ้า ก็ยังไม่มา <laughs> เออ ยังไม่มาเลย อืม มา จัดต่อ จัดต่อ จานแม่ จานแม่ ขอเสี่ยวไปนะ จานแม่นะ ขอเสี่ยวไปนะ เอ้ย ชาร์จ มาไหม อืม เปรี้ยง อุ้ย นี่หนึ่งท้อง ได้ไหม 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 อุ้ย กุยเมยอีกแล้วแฮะ <laughs> ทำไมพักหลังๆนี้มาบ่อยนะ เออ กุยเมยอีกแล้วนะ ไปเจ็ดสิบแล้วนะทุกคน มา ต่อจ้ะ ต่อเลย ต่อเลย มา รัวๆ รัวๆ ขอนะ เสี่ยวไป เสี่ยวไปจ๋า มาเถอะนะ มาเร็ว มาเร็ว เปรี้ยง อุ้ย เกลือ <laughs> อันนี้ฟ้าล้วนเลยอ่ะ โอ้โห จุกๆไปเลย มา เก้าสิบแล้ว เก้าสิบแล้ว จะได้ไหม จะได้ไหม อืม เสี่ยวไป เสี่ยวไปจ๋า น้อง น้องมาเถอะนะ มาเถอะ อู้ อุ้ย มา ม่วงเยอะ สกิปไปเลย โอ้ โอเค ค่าโชคดี ยี่สิบสาม อ่ะ กดเลย กดเลย นี่ อาจารย์แม่ ชาร์จ ไป ขอให้ได้นะ ขอให้ได้ อุ้ย ทำไมได้ซับมาบ่อยมากเลยอ่ะ ขอเสี่ยวไปได้ไหม ขอถังเยี่ยหัวก็ได้นะ เปี้ยง อือหือ ก็ยังไม่มา อ่า โอเค อืม จัดต่อเลยละกัน มา ชาร์จ ต่อเนื่อง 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 จะมาไหม ต่อเนื่อง เปี้ยง อุ้ย สองทอง สองทอง เยี่ยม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  โอ้โห กุยเม่ยตัวที่สามแล้วนะ กุย
我将是你
นี่ไม่ใช่ตัวกุยเม่ยนะเนี่ย กุยเม่ยตัวที่สามแล้ว มาพร้อมกับเทพ เทพเยี่ยน มากับเทพเยี่ยน เทพแห่งเกลือ โอ้โห เดี๋ยวแถมมานี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะ เสี่ยวไปไปไหนเนี่ย น้องเสี่ยวไป ร้อยสิบโลไปแล้วนะ นี่ตู้ใครเนี่ย ตู้กุยเม่ยหรือเปล่าเนี่ย มาสามตัวแล้วอ่ะ น้องเสี่ยวไปมาเถอะนะ <laughs> อย่าให้พี่ต้องไปหาน้องจากตู้อื่นเลยนะ ขอร้องละ มาเถอะ อุ๊ย ยังไม่ได้ อื้อหือ เก้ย มา กดไปเลย ร้อยยี่สิบไปแล้วว่า จะได้ไหมนะ ขอละ ขอละ อุ้ยย้อยเปรี้ยง โอ้โห ทะเลเกลือ เฮ้ย ทำไมช่วงนี้ดวงเกลือจังเลย อ่า เรา เรากลับไปดูลายก่อนนี่ มีลายเดียวใช่ไหม เอาตัวอื่นมา มาเดินเล่น เผื่อน้องจะมาหา เอาใครดีนะ เอาเสี่ยวอู่ละกัน เสี่ยวอู่ เสี่ยวอู่มาเรียกเสี่ยวไปหน่อยนะ <laughs> เรียกเสี่ยวไปหน่อย <laughs> หรือว่าเสี่ยวไปจะกลัวเจ๊ตรงก็เลยไม่ออก ให้เสี่ยวอู่มาเรียกแล้วกันนะ อืม กดเลย อ่ะ มาต้องมาแล้ว เสี่ยวอู่มาเรียกแล้ว เสี่ยวอู่มาเรียกแล้ว ต้องมาแล้ว เสี่ยวไป เอื้อ เกลือ เกลือ <laughs> โอ้ เกลือจัดเลย โอ้ย สอง สองรอบติด ค่าโชคดีสามสอง ค่าโชคดีสามสองแล้วต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว จุดนี้ ต้องได้แล้ว สามสิบสองแล้ว เสี่ยวไป เสี่ยวอู่มาเรียกแล้วจ้า ต้องมาแล้วนะ อืม มาไหม อุ้ย ได้ไหม ได้ไหม เฮ้ย ชิบ เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้ว อุ้ย เสี่ยวอู่ เสี่ยวอู่ช่วยด้วย อุ้ย เสี่ยวอู่ช่วย เสี่ยวอู่ช่วยเรียกมาได้ โอเค อุ้ย ได้แล้ว เสี่ยวไป เห็นไหมนางกลัวเจ๊ตรง โอ้ย ให้เสี่ยวอู่มาเรียกมาเลย โอเค ได้แล้วนะทุกคน อ๋อ รอด รอด อ่ะ ต่อไปก็ลุ้นกระดูกเนาะ ไป จัดต่อเลย ขอมาอีกตัวได้ไหมอ่ะ <laughs> ขอมาอีกตัวเถอะนะ เริ่มเริ่มละ <laughs> ขอถังเย่ก็ได้นะ ถังเย่หัว เปรี้ยง อุ้ย ไม่ติดแฮะ โอเค ไป สบายใจแล้ว ได้ตัว แล้วก็หากระดูกให้น้องแล้วกันเนาะ ก็สุ่มไปเลย ขอออกหนึ่งทองก่อน ร้อยเก้าสิบนะ โอ้ สบายใจแล้ว อืม เปรี้ยงเข้าให้ โอ้ โอเค เฮ้ย เท่าไหร่ ค่าโชคดี ยี่สิบแปด กับอีก ยี่สิบสามโล กดเลย อืม มาเลยไหม ขอสีทองนะ เสี่ยวไปมาอีกตัวหนึ่งนะ จะดีมากเลย มาอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย ชาร์จ ไปเลย อุ้ย ยังไม่มา โอเค สกิป อุ้ย สิบโลสุดท้ายแล้วว่ะ ค่าโชคดี สามสิบแปด ต้องมาแล้วเปล่า มา จบ จบโลด้วยเสี่ยวไปนี่จะ perfect มากเลยนะ ขอเถอะนะ เสี่ยวไป มาเถอะนะ มาเถอะนะ จะได้ขึ้นสี่ดาวเนาะ มาเถอะ จะได้ใช้ อุ้ย สองอัน อุ้ย สองตัว อุ้ย ได้ด้วย โอ้ย ตามคำเรียกร้องพี่เสี่ยวอู่แบบเรียกดีมากเลยไม่เสี่ยวไปมาด้วย
沧海无边无际，我带你去转转。
โอเค สวยงาม <laughs> มีแถมมาตัวหนึ่ง นี่ตัวแถม <laughs> ตัวแถมเป็นปู่ใบ โอเค ก็ไม่เลวนะ อย่างน้อยก็ได้มาเนาะ อ่า จบลงด้วย อ่า เสียไปสองตัวนะคะ แล้วก็ได้กระดูกนางมาเนาะ แล้วก็ อุ๊ย มีตั๋วสุ่มด้วย ตั๋วสุ่มได้สามใบนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น อ่า กิฟต์ กิฟต์เซตเลือกกระดูกเนาะ อ่า อ่ะ บันทึกปลุกพลังนะคะ ก็ อุ๊ย ได้เยอะเหมือนกันเนาะ ได้ตามนี้เลย ก็กุ๋ยเมยมาสามตัวนะคะ ออสการ์เนาะ แล้วก็เยี่ยนนะคะ เสี่ยวไปมาสองตัว แล้วก็ตบท้ายด้วยปู่ใบเนาะ โอเค เรามาลุ้น เรามาลุ้นอันนี้กันเลยดีกว่าเนาะ ตัวสุ่ม เผื่อได้ เผื่อได้เสี่ยวไปอีก อุ้ย นี่ไง น่ารัก
沧海无边无。
ไหนมีถังเยี่ยหัวไหม อุ้ย มีถังเยี่ยหัวด้วย โอเค มีลุ้นถังเยี่ยหัวนะทุกคน ขอถังเยี่ยหัวได้ไหม มาเถอะ มา อุ้ย ใส่กล่องมาอีกแล้ว โอ้ย ทำไมช่วงนี้ได้แต่ซับเนาะ โอเค ได้ไส้กรอกนะ เฮ้ย ถังเย่หัวเนี่ย เนี่ย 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 มาเถอะนะ มาเถอะนะ ไปเลย ปึ๊บ อื้อหือ ไส้กรอกมา โอเค เอ้ย ไม่ใช่ไส้กรอกดิ โอ้ยไฟ พูดผิด โอเค ต่อไป กดต่อเลย ไส้กรอกมาจนหลอน นั่นไง มาแล้ว พูดถึงมันมันมาเลย โอเค ออสการ์ สามตัว กุ๋ยเมย สามตัวนะ แล้วก็วันไฟหนึ่งเนาะ เอ้ย เอาเลือกกระดูกมาเลยละกัน อ่ะ กระดูก โอเค ผลประกอบการวันนี้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบ โล ก็มิกิได้มาสองตัวนะคะ ขึ้นดาวให้ดูเลยละกันเนาะไหนเฉียวไป
我将是你最锋利的刀刃。
อืม นี่ไง โอเค
沧海无边无际，
ขึ้นดาวไปเลย
不如我带你去转转。
ปึ๊บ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  อ่า ได้มาสองตัวนะคะ อยู่สี่ดาวเนาะ ก็ เอ๊ะ ดวงดีเหมือนกันนะเนี่ยเรา เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย